ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความสำเร็จและความสุข คืออารมณ์ในแง่ลบทุกชนิด อารมณ์ในแง่ลบ คือ ความหวาดกลัว ความหึงหวง ความรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อย และความโกรธ ส่วนใหญ่เกิดจากองค์ประกอบสี่อย่าง หนึ่ง การอ้างเหตุผลให้ตัวคุณเอง และกับคนอื่น ได้ว่าคุณมีสิทธิ์โกรธ เช่น คุณโดนไล่ออกจากงานในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ หรือเปลี่ยนแปลง แต่คุณก็จะหาเหตุผลมา ว่าทำไมเรื่องนี้จึงเกิดกับคุณ เป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย คุณอาจจะโกรธถึงขั้นตัดสินใจฟ้อง หรือหาทางแก้แค้น แต่ทันทีที่คุณพูดว่า คุณถูกไล่ออก เรื่องอย่างนี้อาจเกิดขึ้นได้ แล้วคุณก็หันไปหางานใหม่ อารมณ์ในแง่ลบของคุณก็จะหายไป คุณจะกลายเป็นคนสงบ สุขุม ชัดเจน และจดจ่ออยู่กับเป้าหมาย และจะทำให้คุณเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ และมีอารมณ์ในแง่บวกมากขึ้น สอง การใช้เหตุผล คุณหาข้อแก้ตัวให้กับการกระทำของตัวเองเพื่อดูดีขึ้น สาม ความกังวลเกินเหตุ กลัวคนอื่นว่าตัวเองไม่ดี เชื่อความคิดเห็นคนอื่น สี่ การโทษผู้อื่น อย่าโทษผู้อื่นในเรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน อนาคต ไม่มีใครสามารถทำให้คุณต่ำต้อยได้ ถ้าคุณไม่ยอม ถ้าคุณทำผิดพลาด จงพูดว่า ฉันเสียใจ แล้วแก้ไขสถานการณ์นั้น เพื่อให้ความคิดคุณอยู่ในแง่บวก จงปฏิเสธการวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าคนอื่น เพราะมันจะยิ่งเป็นเชื้อเพลิงให้คุณโกรธมากขึ้น คุณจะต้องรับผิดชอบตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถปลดปล่อยอารมณ์ในแง่ลบ และควบคุมชีวิตของคุณได้ ด้วยการพูดว่า ผมหรือฉันขอรับผิดชอบ คุณยิ่งยอมรับความรับผิดชอบมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าคุณมีอำนาจควบคุมมากขึ้นเท่านั้น และคุณก็ยิ่งรู้สึกว่ามีอำนาจควบคุมมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสุขและความมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นด้วย เมื่อคุณรู้สึกในแง่บวก และควบคุมชีวิตคุณได้ คุณจะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น และท้าทายมากขึ้นสำหรับตัวคุณเอง คุณจะมีแรงผลักดัน และมีความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะบรรลุมัน คุณจะรู้สึกราวกับคุณคุมชีวิตคุณไว้ในมือ และสามารถทำให้มันเป็นอะไรก็ได้ที่คุณตัดสินใจจะเป็น จุดเริ่มต้นของการตั้งเป้าหมายก็คือ คุณต้องตระหนักไว้ว่าคุณมีขีดความสามารถไม่จำกัดในการที่จะเป็น จะมี หรือจะทำทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิต ถ้าเพียงแต่คุณจะต้องการมันให้มากพอ และเต็มใจที่จะทำงานหนัก และนานพอที่จะบรรลุมัน ส่วนที่สองของการตั้งเป้าหมายคือ คุณต้องยอมรับความรับผิดชอบในชีวิตของคุณ และในทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณโดยสิ้นเชิง โดยไม่โทษผู้อื่นและไม่แก้ตัว เมื่อมีแนวความคิดสองข้อนี้ชัดเจนอยู่ในใจ นั่นคือคุณมีขีดความสามารถไม่จำกัด และคุณต้องรับผิดชอบโดยสิ้นเชิง เวลานี้คุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปหาขั้นตอนต่อไป ซึ่งเป็นการเริ่มต้นออกแบบอนาคตคุณแล้ว แยกแยะปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของคุณ หรือบ่อกเกิดของอารมณ์ในแง่ลบในชีวิตทุกวัน คุณต้องรับผิดชอบต่อสถานการณ์นี้อย่างไร มองตัวคุณเองว่าเป็นประธานบริษัทของคุณเอง การกระทำของคุณจะแตกต่างไปอย่างไร ถ้าคุณเป็นเจ้าของหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จงตั้งปณิธานตั้งแต่วันนี้ว่าจะเลิกโทษผู้อื่น แต่จะยอมรับความรับผิดชอบในทุกแง่มุมของชีวิตคุณอย่างเต็มร้อย คุณควรจะปฏิบัติอย่างไง สี่ เลิกแก้ตัวและเริ่มสร้างความก้าวหน้า จงนึกวาดภาพว่าข้อแก้ตัว ข้อปลดของคุณไม่มีมูลความจริง และปฏิบัติให้สอดคล้องตามนั้น มองตัวเองว่าเป็นอำนาจสร้างสรรค์หลักในชีวิตของคุณ คุณอยู่ในที่นี้ คุณอยู่และเป็นอย่างที่คุณเป็น เพราะคุณเลือกและตัดสินใจเอง คุณควรจะเปลี่ยนแปลงอะไร ตั้งปณิธานตั้งแต่วันนี้ว่าจะยกโทษให้ทุกคนที่เคยทำร้ายคุณในทุกๆทาง ปล่อยมันไป ปฏิเสธที่จะพูดถึงมันอีก จงง่วนกับการทำอะไรบางอย่างที่สำคัญต่อคุณให้มากๆ จนคุณไม่มีเวลาคิดถึงมันอีกเลย อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปค่ะ